ตอนนี้อยู่ที่ Nara ครับ Nara คือเมืองแห่งกวางนะ ก็คือนั่งรถ เจ อาร์ จากโอซาก้า แล้วก็มาลงที่ Nara ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ต่อรถบัสที่เบอร์สองนะ ที่ป้ายเบอร์สองนั่งรถบัสมา สองร้อยสิบ เยน มาจอดลงที่ป้ายวัด ที่ สวน Nara ปาร์ค ตอนนี้ก็อยู่ที่สวน Nara ปาร์ค เล่นกับน้องกวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าประตูเพื่อที่จะไปไหว้พระที่วัดโทไดจิกัน ประตูใหญ่มาก ประตูใหญ่ประตูไม้อลังการงานใหญ่สร้าง อันนี้เป็น แกะสลักไม้นะ ยิ่งใหญ่มาก สองฝั่ง ส่วนข้างล่างก็เป็นบรรยากาศทางเข้า ตรงนั้นจะเป็นสวนนะนี่ตรงนี้จะเป็นสวนสัตว์ สวน Nara พาร์ค ก็จะมีน้องกวางเต็มเลย แต่ว่าน้องกวางมาหาคนเยอะเลย อันนี้คือคนมาวัดนะ ทยอยมากันแบบเยอะ เยอะมาก งั้นเดี๋ยวเราเดินไปวัดกันต่อ น้องกวางมีทุกที่เลย มารอกิน เดี๋ยวเดินเข้าไป ยังต้องเดินไปอีกกับ ใครไม่มีขนมนะ กวางพวกเนี้ยใครไม่มีขนมหรือไม่มีไอ้ไอ้แป้งเซมเป้ในมืออะไม่สนใจจริงๆ นี้คือได้ตั๋วมาแล้วนะหกร้อยเยนไปดูในส่วนของ อ่า Buddha Hall ก็คือส่วนของดู ใหญ่สวยมากเลยเดี๋ยวเรามาดูให้ดูนะก่อนที่จะเข้าไปข้างใน ว้าว จริงๆตรงนี้คนไทยหลายๆคนน่าจะอ๋อโอเค this way thank you นี่ฉีกบัตรเข้ามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน สวยมาก คนก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับวัน วันหยุดใหญ่ขนาดนี้นะส่วนใหญ่มีแต่นักท่องเที่ยว ที่นี่ห้ามใช้ไม้เซลฟี่นะ ห้ามใช้ไม้เซลฟี่ สวยมากเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้ว ขอยืนดูอยู่มุมนี้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้อยู่ตรงกลางเลยนะ สวยไหม วัดโทไดจิ วัดโทไดจิเป็นวัดที่แบบว่ามีพระพุทธรูป ใหญ่ องค์โตอยู่ บรรยากาศ เดี๋ยวยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้สักพักนึง ไปกันต่อเนาะไปกันที่อาคารไม้ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใหญ่ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะที่เห็นนี่คือทำมาจากไม้ ข้อมูลเรามีไม่เยอะอะตอนเนี้ยอยากมีข้อมูลมาแชร์เยอะๆนะแต่ว่า เน็ตไม่มีแล้ว ซื้อเน็ตจากเมืองไทยมาหกจิกตอนนี้เน็ตไม่เหลือเลย ไม่เหลือไม่เหลือแม้แต่แบบจะ search Google อ่ะ อยากหาข้อมูลว่า อ่าพระพระพุทธรูปองค์โตก็ชื่ออะไรนะอะไรเนี่ยก็จำไม่ได้ เพราะเน็ตไม่มีแม้แต่ search Google ยังไม่มีเลยอ่ะตอนนี้ ไป ก่อนไปก็จะเจอนี่ ใหญ่มาก ได้กลับไปคนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะ ไปไหว้พระขอพรกัน เดี๋ยวขอพรพร้อมกันนะ จะไปยืนแบบว่าถ่ายขอพรแล้วมาขอพรให้ปีหน้าก็คือพรุ่งเนี้ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพวกเรากันเถอะ นะ เห็นไหมป้ายเขาห้ามตั้งกล้องเซลฟี่นะ ห้ามรถเข็นห้ามอะไร ขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เดินเข้ามาในอาคารแล้วนะ อยู่ต่อหน้า พระพุทธรูป มันโตแล้วเดี๋ยว ให้ดูมาอธิษฐานขอพรพร้อมกันนะเห็นไหม เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเรามาขอพรพร้อมกัน ตรงจุดที่เขาขอพร ขอพรเสร็จแล้ว อ่าคนเยอะเบียดกันหน่อย นี่ตรงจุดนี้ เราขอพรกันเสร็จเมื่อกี้ได้ขอพรด้วยกันไหม ก็เขาก็บอกว่าเป็น this way แล้วก็จากนั้นให้เดินไปทางนี้
Peut-être d'ici là, on voit l'entier.
ดูนี่ไง ใหญ่มาก ทุกอย่างคือใหญ่อลังการจริงดู ขอพรกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ คนจะอยู่มุมนี้ เยอะเลยจะไม่ไม่ใครเดินมาเลย โหเสาไม้ใหญ่มาก อันนี้มาดูใกล้ๆ เป็นไม้แกะสลักหมดเลยนะ ใหญ่มาก อันนี้ข้างหลัง นี่ เดี๋ยวพาไปดูแผนที่จำลองของวัด โทไดจินะว่า เป็นแบบไหนใหญ่อลังการแค่ไหน ดู มีศาลาสองข้าง ประกบด้วย อาคารไม้หลังใหญ่ตรงกลางประตูทางเข้า มีประตูทางเข้าสองชั้นนะ ที่เราเดินเข้ามาก็จะมีประตูทางเข้าสองชั้น มีชั้นแรกแล้วก็ชั้นสองที่เรา ผ่านเข้ามาเมื่อกี้ ก็เจอ แล้วก็ ศาลาสอง ส่วนนี้จะเป็นโมเดล แปดร้อย years ago เป็นไซส์ขนาดหนึ่งในห้าสิบ แปดร้อยปีที่แล้ว อาคารจะประมาณนี้ จากนั้นอีก สามร้อย years ago ต่อมา ก็ปรับปรุงอาคารใหม่เป็นอาคารแบบนี้ สูงขึ้น ข้างในก็จะ ข้างหลัง คนส่วนใหญ่จะมารอต่อแถวเข้าคิวเพื่อลอดปล่อง เพื่อเป็นสิริมงคล แต่คิดว่ารู้ ชนทิชาลอดไม่ได้หรอกครับ เขาไปลอดปล่องกัน ใครมาก็อย่าลืมไปลอดรูนี้นะ ทุกคนไปลอดกัน ต่อคิวเขาไปลอด <laughs> เรามาชม ข้างในอาคารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะ ออกไป ไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว หนาวมากเลยอ่ะวันนี้บอกเลย เดี๋ยวอาจจะไปเดินเล่นข้างนอกกับน้องกวาง แล้วก็เดี๋ยวดูอีกสักแป๊บหนึ่งว่าจะไปที่ไหนของนาราบ้าง เดินนาราอยู่ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าก็จะกลับโรงแรมและบ่ายวันนี้อยากนอนชิลๆสบายๆอยู่ที่โรงแรมมากกว่า เพราะว่า เที่ยวติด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 กันมาห้าหกวันแล้ว แล้วก็คิดว่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดคนน่าจะเยอะ เราไม่อยากออกไปเจอคนเยอะๆ ออกไปเที่ยวแบบเบียดกับคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าอ่ะมาไหว้พระมาขอพร เสร็จแล้วก็กลับไปนอนพักเอาแรงเพราะพรุ่งนี้เราจะไปเมืองใหม่กัน เราจะย้ายออกจากคันไซเข้าไปสู่ภูมิภาคใหม่แล้ว <laughs> ดังนั้นก็เลยคิดว่า กลับไปพักผ่อนดีกว่า ใช้วันหยุด ให้มาพักผ่อนอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง นี่เราก็เดินออกมา พอเดี๋ยวนะ เดินออกมาเสร็จก็นี่ จุดขายเครื่องรางต่างๆนะ เขาห้ามถ่ายรูปนะ จุดขายเครื่องรางบริเวณเครื่องราง นี่อีกมุมนึง สวยมาก ดูคน เดินออกมาจากวัดก็ให้ หันซ้ายนะ ตรงซ้ายมือก็จะมาเจอที่ศาลเจ้าคาสุงะ เป็นศาลเจ้าผ่านเสาโทริอิ นี่ นี่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรที่ศาลเจ้ากันอีก เมื่อกี้ออกมาจากวัดแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดใครมาที่วัดเสร็จแล้วนะ ก็มาที่ศาลเจ้าก็คือ คาสุงะนี่ เดี๋ยวเดินไปที่ศาลเจ้าด้วยกัน เดินกันต่อ วันนี้วันแห่งการขอพร ผ่าน ผ่านเสาโทริ เขาบอกว่าน้องกวางตรงนี้มันดุมากเลยอะ เนี่ย มองละ ฉันไม่มีอะไรให้เธอไม่ต้องตามมา ไม่ต้องมอง ไม่ถืออะไรมาดีที่สุด เหมือนแบบใครถืออะไรมา นางวิ่งชาร์จเข้าใส่เลย มันเป็นเนินนิดหน่อย หนาวมากบอกเลย เราเข้ามาในบริเวณของศาลเจ้าแล้วนะ ศาลเจ้าแห่งนี้จะเป็นที่รวมของโคมไฟหินเก่าแก่ กี่หลายร้อยปีอ่ะ เนี่ยเห็นโคมไฟหินไหม นี่ จะมีรูปกา ปากติดกันปิดอยู่ นี่จะเป็นโซนขายของ เครื่องรางต่างๆ จุดขอพร รวมเครื่องราง โคมไฟหินเต็มเลย พื้นแฉะมาก เมื่อกี้ไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดิน ออกไปทางขวามือเพื่อที่จะไปที่นาราปาร์คกัน ไปเดินดูไปเดินเล่นดูน้องกวาง หรือถ้ามีจุดไหนที่เขาแวะไปไหว้กันเราก็จะไปไหว้กันต่อนะ แต่ตอนนี้คือ ตรงไปทางออกก่อน กำลังคิดอยู่ว่า ไปทางออกหรือกลับทางเดิมดี กลับทางเดิมดีกว่า <laughs> ทางนู้นเหมือนไม่มีอะไร